โอ้ย ละนอ บุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญสูงล้นคือบุญคุณของพ่อแม่ ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ ละสังขารจากโลกนี้สิไป สน แม่นลาบ่อนใดสิไปสน แม่นลาบ่อนใด แสนอะไรเอ่ย เอ้ย โน เอาละฤดูกาลมาถึงแล้วเดือนสีเพ่งบุญข้าวสากแมงหิวอยากเข้าเพิ่นกังไว้ตั้งขวบปียมผีบ้านเพิ่นสีเปิดปองประตูไข่ แล่นออกมาหาเร็วไวหิวตาเทียมไปพร้อมว่ามันจอมแพงลามาทำบุญอุทิศทรงตรงเขาผีหอดวัดแล้วบ่เห็นแก้วลูกดูเห็นแต่ลูกเพิ่นเอิ้นหาพ่อแม่เพิ่นเซลเซล ลูกตัวข้าแนวใดโดยบ่เห็นเย็นจอยแม่ไปค่อยคล้องทาถือกระตายืนเวินเอิ้นหาลูกจนขาอ่อนลูกคำ โอ้ยได้ยินเสียงวอนวอนว่ามันเสียงลูกเอิ้นก็เลยเป่าเลียนไป ไปหอดแล้วบ่มีลูกโตซ้ำลูกคนอื่นมาจาขานพ่อแม่เอ้ยลูกมากินท่านหาให้เอาไปพร้อมไปยืนซ้อมมองหน้าสวยสวยมาจนขาอ่อนลูกคำ ลูกแม่เอ้ยแม่เคยยำข้าวมกแม่เคยจกข้าวป้อนเพี้ยนเลี้ยงเจ้าใหญ่มาไปอยู่ใส่นอลาหรืออยู่เทิงศาลาแม่เลยเฝ้าไปส่องบึงบ่เห็นลูกเจ้าของแม่งวกพุ่นงวกพี่ทั้งลีพองอยากอาย เมื่อยหลายเด้แม่อยากเข่า หิวหลายเด้ จนตูสันหันจะลงบ่อทองหมูเขาจองตองบึงน้ำ นัว โอ้ยลูกแม่เอ้ย แม่เคยยำข้าวหมกแม่เคยจกข้าวป้อนเพี้ยนเลี้ยงเจ้าใหญ่มา ลูกแม่เอ้ยกินน้ำเขากะบ่ได้ บายน้ำเขากะบ่ได้ห่อนคือฟืนคือไฟบายแล้วซิดไว้ ไว้ ว่าสิกินให้สมใจกินก็กินบ่ได้คือไฟไหม้เจ้ากี้เผา เมื่อยไรเด้แม่อยากเข้าหิวไรเด้จนตูสันหันจะลงบ่หอดทองหมูเขาจ่องซองเมืองนำ แม่พองลูกพองโยทั้งเหลียวซองมาเฮือนบ่ท่านดนสัญญาเตือนบอกว่าเบิดเวลาพญาท่านกับเตา
บริษัททั้งหลาย ฟังทั้งนี้ มันเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวนี้กลับเดี๋ยวนี้กลับเดี๋ยวนี้ไปไปไป เท่านี่เฮ็ดหยังอยู่นี่เหรอ นี่ก็ตามาคือบ่มีหยังนั่น
โอ้ย ท่านยมประบาลก็น้อยทาลูกก็น้อยก่อน
บ่ได้บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้มันเบิดเวลาแล้วไป
ข้าน้อยยังบ่ทันได้อีหยังอยู่บังตาข้าน้อยเนี่ยคือบ่มีอีหยังให้ข้าน้อยทาลูกข้าน้อยก่อน
บ่ได้บ่ได้จะมาไปหำอยู่นี่ไปไป
โอ้ยน้ำตาไหลยาวยาวพอได้ยินเพิ่นเอื่นก็เลยเป่าแล่นไปหอดบ่มีแนวใดถือตาเป่าคืนเมื่อโอดจะเพื่อไปน้ำเขาอย่างเส สวนลม พวกในคุ้มน้องเขาหาย พวกในคุ้มน้องเขาหายไว้ไว้เฝ้าเขานี้ แม่งวกพุ่นงวกพี่นายคุ้มจับ
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปไปไป
จองตี ตีเขียนแม่บ่เศร้า โน ลูกแม่เอ๋ยปีละเทือลูกก็เฮ็ดบ่ได้คือบ่ส่งผลทานแม่โน เดือนเก้าดับห่อเข้าน้อยแม่มาคอยจนขาอ่อน เดือนสีเพ่งมาหอดแล้วคอยเจ้ากระเป๋าใด จังแม่นเจ้าเป็นหายลืมพ่อแม่ผู้เพียนมา ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงตามาสร้างลืมคุณ ใด วิญญาณแม่มีแต่วอนบอนให้ เหลียวบังตาของตัวหมู่เขากินเซลเซลตาตูผัดแปนเคียงเสียงในคุ้มเขาหายไว้ไว้ย้ายเฝ้าเขานี่เฝ้าเขานี่ แม่งวกพุ่นงวกพี่นายคุ้มจับจองจีตีเขียนแม่บ่เจ้า ลูกแม่เอ๋ย สมบัติมีมากล้นกับบ่ทอทำทานเข้ายังเป็นคนอย่าสิพากันคานพากันทำท่านทางตายไปสิได้เพิงคิดต่อลูกกะจำนั่นคิดต่อผัวกะจำนั่นบ่ทำต่างละจงนำ สมบัติมีมากล้นกับบ่โททำทานข้าวยังเป็นคนอย่าที่พากันคานพากระทำท่านสั่งไตไปสิได้เพิงคิดต่อลูกก็จำนั่นคิดต่อผัวก็จำนั่นบ่ทำสั่งละจงนำ โอ้ยขั้นไม่รู้จังสี่สิขายแม่มันหมดขายหอดงัวหอดควาย ให้นะส่วนหัวขายไปทำบุญสร้างเป็นกุศลศาสตร์ใหม่คิดตัวลูกก็ทำนาลาบ่ทำสร้างมันทรงนำ โอ้ย หนู โอ้ยหมูเขาหัวหืนหาวหมูเขาหัวซื่นหาวโตพนังนังงอยเหงา หมูเขากินแซวแซวโตปัดกืนน้ำลายลัดคักละนอข้าวนี่ผลบ่กินท่านสั่งผลบ่กินท่านสั่งตั้งแต่ข้าวยังเป็นคนผลบุญนั้นบ่นำจอง ลูกแม่ ลูกแม่เอ้ยหมูเขาได้เต็มกระทาขึ้นเมื่อบ่จะเกลือจักพริกเกี่ยวบองน้อของจำบ่จักหวานจักสมนมเนยสิ้นตอนบ่จักผู้มากเขียว บ่จักผู้มากพร้อมของเขียวว่าสู่อัน ลูกแม่เอ้ย นอหมูเขาได้เต็มกระตาขึ้นเมื่อบ่จะเกลือจักพริกเกี่ยวบองของจำ บ่จักหวานจักสมนมเนยสิ้นตอนบ่จักผู้มากขอมของเขียวสู่อัน หมูเขาหัวซื่นหาวตัวผัดยางหอยเงาหมูเขากินแซวแซวตัวผัดกืนน้ำลายลัดคักละนอข้าวนี่ผลบ่กินท่านสั่งตั้งแต่ข้าวยังเป็นคนผลบุญนั้นบ่นำจองคิดตัวลูกก็ทำนั่นล่ะคิดตัวผัวมัวน้ำเมียแม่น้อยบ่ทำสร้างมันจงนำ โอ้ย นอ นี่ล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เข้ายังเป็นคนบ่สร้างน้ำทำบุญ ตายไปแล้วกินน้ำเขาก็บ่ได้ บายน้ำเขาก็บ่ได้ห่อนคือฟืนคือไฟบายแล้วสิไวเพราะว่าลูกว่าเต่าบ่